เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Yohaha Hello กันอีกแล้วนะครับ ที่ตัวนี้มาช้าเนี่ย หลักๆเลย เพราะว่าติด ศุลกากรนะครับผมขาเข้าซึ่งนานพอสมควรหลายๆคนก็หวาดกลัวว่าจะโดนส่งกลับไปหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็ออกมาแล้วนะครับผมมาด้วยกัน 2 ตัว นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับผมจะเป็น S.H.FIGUARTS Shinkocchou Seihou Mask Rider Saiga หลอกหลอก อันนี้ขายไปแล้วนะครับผมหอมเงินเกินนะ กำไรมันเยอะ ยังไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นด้วยกดได้เฉยแล้วก็หยิบมากะว่าจะเก็บเฉยๆแต่ว่ามันขายได้ดีก็ ปล่อยแล้วกันเก็บแค่ 3 ตัวหลักพอ ที่จริงจะมารีวิวชิ้นนี้ นะครับผมจะเป็น S.H.FIGUARTS Kamen Rider Gavv Blizzardsorbet Form นะครับผมหรือว่ากาบุร่างไอติมนะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา 2,156 บาทนะครับ ส่วนไซกะอันนี้ 3,300 กว่าบาทนะครับ ไม่ทันได้ใช้โค้ดนะว่ารีบกดมันมาไม่ถึง100ตัวตอนนั้นนะ มันก็ได้มาเฉยเลย <laughs> อ่ะ ตัวนี้นะครับผมก็คือร่างรองสุดยอดของ Kamen Rider Gavv นะครับผมอ่ะมาดูที่กล่องน้ำตาลกันก่อนเลย บาร์โค้ดอันเบิ่มๆนะครับผมบันไดนัมโค S.H.FIGUARTS นะครับผมทามาชิอะไรแบบนี้หน้าตาบันไดมีชื่อสินค้านะครับผมด้านหลังก็เป็นชื่อสินค้าภาษาญี่ปุ่น นะกล่องหลักจะเป็นยังไงไป นี่ก็จะเป็นกล่องหลักนะครับผมของ Kamen Rider Gavv Blizzardsorbet Form นะครับ สี กล่องออกมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมคุมธีมของกาบุได้ดีมากเนาะพื้นหลังเป็นสีขาวอะไรแบบนี้แล้วก็มี ธีมน้ำแข็งแล้วก็ไอศครีมนะครับผมรอบๆกล่องเลยเนาะอ่ะด้านหน้ากล่องนะครับผมก็จะเป็นตัวหน้า figure นะครับของกาบุแล้วก็เป็นชื่อร่างอะไรแบบนี้ตราบันไดนัมโคนะครับบันไดสีฟ้านะ Tamashii Nations แล้วก็สติกเกอร์ของ Tamashii Nations Quality นะมีตราของกาบุชิ้นนี้ผลิตที่ประเทศจีนนะครับผมถ้าใครอยากวางด้านข้างเหมือนเดิมก็ข้างๆแบบนี้ก็ได้นั้นจะมีหน้าตัวของ figure อยู่นะครับผมแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษนะด้านข้างนี้ก็จะเป็นชื่อตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมกับ Kamen Rider Gavv Blizzardsorbet Form นะครับอ่ะด้านบนนี้ก็จะเป็น ชื่อสินค้าเหมือนกันนะแล้วก็ตราของ S.H.FIGUARTS นะด้านล่างเป็นแบบนี้ นี่จะเป็น feel เหมือนถ้าเป็นล็อตฮ่องกงสั่งจาก Shopee เนี่ยก็จะได้เป็นอันนี้นะครับผม ด้านหลังเป็นแบบนี้แอคคร่าวๆนะแอคมันไม่ได้เยอะอะไรมากนะ มันก็มีแค่ให้ดูแค่3ภาพเท่านั้นเองนะครับผมดูของข้างในกล่องกันว่าเป็นยังไงนะครับผมปีกล่องตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นคำเตือนต่างๆ แล้วก็วิธีการเล่นคร่าวๆว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผมส่วนฝั่งนี้เนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนกุจิโซนะครับผมเปลี่ยนตูดกุจิโซแล้วก็เป็นมือนะครับผมมีมาให้ทั้งหมด5คู่ นะเดี๋ยวไปดูของว่ามีอะไรบ้างนะครับมือแบแบบนี้นะแบบ จะดิจะก้านนิดนึงนะครับผม1คู่ แล้วก็มือจับอาวุธนะครับผมแบบนี้หนึ่งคู่ นะมีมือแบบอย่างนี้นี่ เอาไว้ทำท่า แบบนี้ก็ได้ ข้างหน้าอะไรไหมหนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็เป็นมือ แบบเหมือน จะอะไรเดี๋ยวว่ามือแบบทำท่ายังไงไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไร <laughs> อ่ะแบบนี้อีกหนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็สุดท้ายจะเป็นมือกำนะติดกับตัวมาหนึ่งคู่นะครับแต่ว่าผมเอาไปเปลี่ยนแล้วล่ะนะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นโคนนะตูดโคนที่เอาไว้เปลี่ยน กับกุจิโซนะครับผม คือใน figure ก็จะเป็นแบบกลางมาใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมเป็นแบบหุบแล้วก็ให้ตัวละครตัวอื่นเนี่ยถือได้เหมือนกันหรือว่าจะให้ตัวเอกของเราถือก็ได้เหมือนกันต่อไปนะครับผมจะเป็นตัว Gabuka Blade ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะอ่ะเป็นแบบน้ำแข็งนะครับนี่ หนักเลยแหละนะถ้าเทียบกับของที่ได้มาจากกล่องของวาเลน หนักนะครับนี่จะเบาๆนะนี่จะหนักด้วยความที่มันชิ้นใสแล้วก็แข็งพอสมควรมันก็มีน้ำหนักนะครับผมบางมุมเนี่ยถือแล้วมือก็อาจจะ ร่วงได้ทีนี้เวลาจะเสียบก็เอา Tamashii Stage Act นะครับผมมาเสียบแล้วก็ให้มันเหมือนลอยได้เลยมาดูกันที่ตัวของ figure นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรสวยเอาเรื่องเลยนะครับผมกับเจ้า Blizzard Sorbet Form นะครับอ่ะดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมอันนี้ผมจัดท่าไว้ประมาณนึงแล้วเดี๋ยวผม เอามันกลับเข้ามาก่อนนี่หัว นี่เป็น ประมาณนี้นะครับด้านหน้านี่เข็มขัด ข้างๆก็จะแถมบลูแคนมาอีกแล้วนะกาบุทุกตัวจะได้บลูแคนมาหนึ่งอัน <laughs> นะครับเหลือๆเลย อ่ะเท้านะครับผมขา นี่ เป็นประมาณนี้นะครับนี่ผ้าข้างใน ไม่ใช่ผ้ามันคือพลาสติกยางๆอ่ะนะ การลงสีอะไรของเขาก็ตามสไตล์ของ Figuarts นะครับ นี่ ข้างๆไอติม นะครับตอนแรกเนี่ยที่จริงตัวโชว์รอบสุดท้ายก่อนที่เขาจะปิด pre เนี่ยสีของพวกคนอะไรแบบนี้เนี่ยจะเป็นสีนี้นะคุณผู้ชม มันเป็นสีอย่างนี้เลยนะเป็นสีโมมาเลยนะครับแล้วคนก็บ่นกันแล้วทางลุงบันเขาก็แจ้งเมลไปกับคน pre ว่าที่จริงสีที่เป็นเหมือนตามรูปโปรโมทเลยนะครับผมก็ สุดท้ายก็ได้มาเป็นแบบนี้ซึ่งดีแล้วนะครับผมดีใจที่ลุงไม่เอาแบบนี้มาแบบของจริง มันเป็นแบบนี้นะไม่งั้นทุเรศมากเลยนะครับผมนี่จะมีตีแบรนด์ด้วยนะ แบบนี้ นะครับ นะจุดขยับนะครับผมมาดูกันที่จุดขยับเลยก็คือหัว อ่ะก้ม ได้แค่นี้เหมือนไม่ก้มเลยนะมันติดกับตัวหน้าอกนะครับผมจะก้มได้แค่ตรงนี้ นะครับอ่ะเงยได้ประมาณหนึ่งนะครับแบบนี้อ่ะแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ย ปกติเลย นะครับ แบบนี้ นะอ่ะ คอขยับได้นะครับแต่ว่าแข็งๆอยู่นะเวลาขยับบางทีก็ ดูด้วยนะว่าข้อไหนไปข้อไหนยังอยู่ อ่ะไหล่นะครับผมก็สามารถ โยกลงแบบนี้ได้นะครับพยายามอย่าขยับให้ไหล่มันไปติดกับตรงเกาะข้างๆตรงนี้มากนะครับผมเห็นใน X เนี่ยคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าระวังให้มันขูดอย่าให้มันขูดกันเพราะว่ามันจะถลอกนะครับผมในทั้งสองฝั่งเลยนะน่ากลัวเหมือนกันนะครับผมอ่ะตรงไหล่นะดึงลงมาได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วแขนก็เข้าออกได้ นะขึ้นลงได้หน่อยหนึ่ง butterfly เรียก butterfly แล้วบอกว่า มันก็ขยับอย่างนี้ได้ <laughs> นะครับผมแล้วก็ยกขึ้นมา ได้แค่ตรงนี้นะครับผมมันจะสุดแล้วติดเกราะไหล่นะครับผมส่วนแขนเนี่ยก็หมุนได้360นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าเข้าออกเข้าออกอย่างเงี้ยแล้วมันขูดกันบ่อยๆเนี่ยสีม่วงตรงนี้ มันจะหายไปสีน้ำเงินตรงนี้มันจะหายไปหรือไม่ bicep นะครับ bicep หมุนได้360นะครับตอนหมุนก็เหมือนเดิมนะระวังตรงนี้ถ้ามัน เกราะไหล่เนี่ยมันเกะกะนะครับผมเวลาหมุนอย่างเงี้ยก็อย่าให้มันติดกันนะหมุนก่อนเราค่อยเอากลับมาก็ได้นะเดี๋ยวสีถลอกนะครับผมศอกนะครับผม1นะครับแล้วก็2ได้เกิน90มาอีกนิดนึงอีกแล้วนะ ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนี้แหละนะอ่ะตรงข้อมือนะครับผมมันก็ เหมือนจะหมุนได้หน่อยนึงนะ แต่ก็ระวังถลอกด้วยนะกันนะครับผมแล้วก็ข้อมือนะครับผมเมื่อกี้ต้นแขนนะอันนี้ข้อมือนะครับก็ขึ้นลงได้แล้วก็หมุนๆได้ตามสไตล์ของ Figuarts นะครับชิ้นนี้จะเป็นออกยางๆนะครับผมมันจะ งอๆอะไรอย่างนี้ได้ไม่ได้หักนะครับแต่ก็ควรจะระวังอยู่ดีนะอ่ะ ข้างนี้นะครับผมก็เหมือนกันเลยเอาดึงออกมาได้ช่วงหนึ่งแล้วก็หมุนๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ดึงกลับเข้าไปอะไรแบบนั้นนะครับ ต้นแขนก็ยกขึ้นได้แค่นี้เหมือนกันนะครับน้อยน้อยขยับได้น้อยจะสวยเฉยๆนะก็หมุนได้360นะครับ นี่ศอก1 2แบบนี้นะน้อยๆน้อยๆนะอ่ะต้นแขนก็ได้หน่อยนึงเหมือนกันนะครับมือก็หมุนๆยกๆลำตัวนะครับผม บิดไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยก็ปกตินะไม่ได้อะไรมากนะครับก้มเนี่ย น้อยนะมันเกราะไอ้ตรงอกเนี่ยมันมีแหลมๆออกมานะครับผมมันก็จะ ติดแบบนี้นะครับส่วนเงย ประมาณหนึ่งนะนิดเดียว นะครับหมุน ช่วงบนเนี่ยหมุนได้ เยอะอยู่ นะแบบนี้ นะครับส่วนช่วงตรงเอวข้างล่างเนี่ย ถือว่า360ได้นะครับเข็มขัดนะครับผมคุจิโซก็สามารถหมุนได้นะครับแบบนี้ ชิงชริงอะไรแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็ตรงที่หมุนเนี่ยก็หมุนได้ นะครับเหมือนกาบุทั่วไปเลยแต่ว่าระวังหักกันด้วยนะครับปากเปิดได้แบบนี้นะแล้วคุจิโซก็สามารถถอดได้เหมือนกันเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะผ้าตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดข้อเสียของมันมันสวยก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นการ จำกัดจุดขยับของขานะครับผมดึงมา step หนึ่งก่อน เพื่อป้องกันสีถลอกนะครับอ่ะยกขึ้นมา ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ลง ได้ประมาณนี้ นะ ออกข้างเนี่ย มันจะเริ่มติดผ้าแล้ว นะ ได้ประมาณนี้เข่านะครับผมเข่าเนี่ยมันติดผ้าเนี่ย อ่ะ หนึ่งนะครับผม สองนี่ติดประมาณนี้ นะครับอ่ะแล้วก็ตรง ตักนะครับผมตรงต้นขาเนี่ยก็หมุนได้ประมาณนี้ นะครับนะมาเท้า หมุนได้นะครับแต่ว่าเท้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งนะอ่ะ หมุนได้360เลยนะครับผมขึ้นลงก่อนดึงลงจะเป็นได้ประมาณนี้นะหน้าเท้ายกได้ปกตินะครับดึงมา นี่ step หนึ่งนะครับนี่ขึ้น ลงได้นะครับผมเอียงออก เอียงเข้าได้แบบนี้ นะ เอาขากลับเข้าไป ดึงลงชึบ ขึ้น นี่ นี่ ลง นะครับ อ่ะออกข้าง ได้แค่ประมาณนี้ นะคือมันก็ไม่ได้ หวือหวาอะไรนะก็ทั่วๆไปเลยแหละผมขยับระวังระวังนะครับผมเดี๋ยว สีถลอกอะไรอย่างนี้อ่ะหมุนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแน่นนะตัวนี้ไม่รู้เป็นไรนะไม่รู้เป็นแค่ของผมหรือเปล่าเหมือนกันมันแน่นนะครับผมอ่ะขึ้นลงซ้ายขวา ปกตินะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูพวก option ต่างๆกันว่ามันทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับผมคุจิโซ ดึงออกมา นี่แบบนี้นะกาบูก็สามารถปิดได้อย่างนี้เหมือนปกติเลยนะครับให้มันยืนกัน จะเป็นแบบนี้นะครับผมที่จริงข้างบนเนี่ยก็ไม่ได้ลง detail อะไรมานะครับมันก็จะเป็นเหมือนปลาหมึก แบบนี้ นะแล้วก็สามารถหมุนออกมาแบบนี้จะเป็นกลมๆนะครับผม แล้วเราก็ เอาตัว part เปลี่ยนนะครับมา แปะ วับ แบบนี้ ได้แล้วแล้วก็เอามือถืออาวุธนะครับผมมา ถือไอติม ก็ได้นะแบบนี้ นี่ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเล่น ประมาณนี้นะครับแล้วก็ดาบนะครับผมอย่างที่บอกไปว่ามัน มีรูตรงนี้เอามาใส่ได้ก็ ทำแบบนี้ได้ นะนี่ กาบูจะขว้างดาบก็ แบบนี้ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ก็ สร้างสรรค์ดีนะถ้าให้พูดถึงก็ทำเหมือนปาดาบอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งโชว์เท่ๆเดี๋ยวมาดูแอคคร่าวๆกันดีกว่านะครับผมว่ามันทำท่าอะไรยังไงได้บ้างนะครับตอนเปลี่ยนมือเนี่ยข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะเป็นชิ้นแบบยางๆนะครับผมซึ่งจุดที่ควรระวังเนี่ยคือตอนดึงมือนะครับผมอย่าให้มันแรงเกินไปนะเพราะว่าจุดเชื่อมมัน ค่อนข้างจะบางนะครับผมตรงห่วงแล้วก็ตรงเกราะข้อมือตรงนี้นะครับผมถ้าหลุดเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับผมว่าฝั่งไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวานะจาก LR นะนี่แอคแรกนะครับผมมาเป่าน้ำแข็งลงไป แบบนี้นะครับก็ เท่ดีนะแต่ว่าผมไม่ค่อยอินกับพวกสีโทนเย็นเท่าไหร่ผมชอบสีโทนร้อนสีแดงอะไรเงี้ยผมชอบสีแดงนะแต่ว่าดีไซน์มันก็สวยดีแต่ว่าผมก็ยังให้ร่างเคกิ้งเนี่ย เป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับผม ปาดาไป นะขาดไม่ได้กับไรเดอร์ทุกตัว นะอันนี้ก้มมันสุดแล้วนะมันก็ได้ประมาณนี้นะครับผมมันไม่สามารถไปก้มได้มากกว่านี้นะมันก็จะดูแปลกๆนะสำหรับท่า Rider Kick และนี่นะครับผมคือข้อเสียของดาบชิ้นนี้นะครับผมนอกจากที่มันจะสวยนะมันจะมีข้อเสียที่แฝงไว้จากหลักเลยนะดูนะ แบบนี้ นะคือมันหนักนะครับผมมันก็เลยไม่สามารถที่จะถืออย่างนี้ได้นะครับผมมันต้องเอ้ยได้นี่หว่ามันต้องหามุมที่มันรั้งกับมืออะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือมัน ไม่ได้อะมันต้องจัดท่าที่แบบเอาดาบออกมาแทนอะ ท่าประจำของร่างนี้นะครับผมเลียมือเลียมือเลียบ แบบนี้แล้วก็ พ่นพลังออกมานะยืนเท่ๆ นะ แล้วก็ถ้าอยากยืนแบบ option ครบๆในกล่องเนี่ยก็เอาดาบมาถือได้นะครับผมซึ่งผมก็จะทำท่านี้แหละในตู้นะครับ นี่แบบนี้ นะไม่ต้องกลัวว่าดาบจะร่วงด้วย นะ นี่แล้วก็แบบเอามายืนคู่กับ2ร่างที่ออกมาก่อนหน้านี้ นะครับผมกับ K-King แล้วก็ Poppin Gummy นะครับก็จะได้กาบุเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวช่วงเดือนไหนสักเดือนหนึ่งเดือนเมษาป่ะ Amazing Gummy นะครับผมก็จะมารีวิวให้ดูเหมือนกันนี่เราสามารถเอามือจากในกล่องนี้นะครับผมมาติดให้กับกาบุร่างหลักได้ นะครับผมมันจะเป็นมือแบบ เนี่ยอย่างเงี้ย มันเท่ดีนะแล้วก็ ถือดาบ นี่อย่างเงี้ยล่ะ ไงล่ะ แล้วยืนเท่เลยไง ยืนเท่เลยผมก็คงจัดอย่างนี้แหละนะเอามือกล่องนั้นมาใส่ให้กับตัวหลักนะครับมันสวยดีว่ะมันเท่อะ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว S.H.FIGUARTS Kamen Rider GAVV BLIZZARDSORBET Form นะครับ detail ให้เลยนะครับผมเต็มนะเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยมันตรงกับในเรื่องมากๆเลยนะขอบคุณที่แก้ผ้าตอนจบมาให้ด้วยนะ สุดท้ายมันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะไม่งั้น บ่นกันระนาวนะครับผมเสียดายขายเทกันระนาวอย่างแน่นอนนะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับของกาบุแล้วเก็บ Figuarts เนี่ยก็ไม่ควรจะพลาดร่างนี้นะครับผมแล้วราคาในกลุ่มตอนนี้ก็โอเคนะครับผมกลางๆก็ไม่ได้ห่างไปจากราคา pre มากนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับว่าเจ้าตัวนี้ จุดขยับอะไรเป็นยังไง detail เป็นยังไงบ้างมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับผมถ้าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนหรือว่าอยากจะเสริมเพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ comment section ด้านล่างได้เลยนะครับ สุภาพ นะถ้าอยาก support กันนะครับผมมี Super Thanks อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับหรือว่าถ้าอยากติดตามพวกไลฟ์สไตล์การเก็บของเล่นของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการบ่นนะครับผมข่าวสารของเล่นที่ผมสนใจแล้วก็เรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับโทคุซัตสึนะครับผมติดตามได้ใน IG นี้นะครับที่จริงจะบอกว่าเป็นแกลเลอรี่รูปภาพของเล่นที่ผมมีด้วยแต่ว่าไม่เคยได้ลงแล้วนะครับอันนั้นที่ลงในโพสต์ใน IG เนี่ยคือไม่ได้ขายนะแค่ลงว่าผมมีอะไรบ้างเฉยๆนะมันมีคนทักมาแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาถามด้วยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ได้ขาย <laughs> นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากดูพวกไลฟ์แกะกล่องนะครับผมมี Membership คนตังเหลือนะครับ25 บาทคือดูไลฟ์แกะกล่องของผมได้นะครับเช็คตำหนิกันสดๆเลยแล้วก็คนตังเหลือเยอะนะครับผม50 บาทเวลาแจกของจะได้มาเป็น จะได้มีสิทธิ์ร่วมกิจกรรมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้มาเป็นเมนแรกกันนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ยังไม่แน่ใจเลยอาจจะเป็นLord Invoker ก็ได้นะครับผมชุดใหญ่นะสั่งไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่มาสักทีก็ งงเหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็น Cap Sem 04 ของ Nox ก็ได้นะก็รอมันเข้าไทยอย่างเป็นทางการอยู่นะครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ